คลิปนี้จะมาสอนถักตัวเป็นเคสนะคะ เป็นเคสใส่ อาจจะใส่ยาหอมนี่ก็ได้ หรือว่าจะ ใส่ตัวนี้ ค่ะเพื่อส่งมอบแบบว่าเป็นของชำร่วยอะไรเงี้ยช่วง เทศกาลนะคะ สามารถใส่ได้เพราะว่า กระปุกมันเท่ากันขนาดมันเท่ากันนะคะ เดี๋ยวตอนจบ คลิปเดี๋ยวเรามาดูที่ว่าเวลาใส่แล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาถักพุดเดิ้ลนะคะ ส่วนตัวเคสเนี่ย เคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครที่ ดูคลิปของครูเนี่ยของครูก็จะเป็นชื่อนี้นะคะ ชื่อช่อง เวลาที่เรา เปิดเข้าไปในคลิปแบบนี้ ก็จะมีคลิปใช่ไหม แล้วก็
ธันวานี้ลาซาด้าส่งฟรีแจกจุกทุกวัน
ให้กดไปที่ชื่อนะคะ ชื่อตรงนี้ แล้วมันก็จะไปที่ช่อง YouTube ก็กดที่วิดีโอนะคะ แล้วก็ดูย้อนหลังได้นะคะ ทุกคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะดูนะคะ ตัวเคสแต่ก็ มันจะเป็นเคสของตัวนี้นะคะ เคสยาหอมตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นถักลุงซานตาคลอสนะคะ เราก็จะใช้เคสตัวนี้ เป็นวิธีการถักที่เหมือนกันนะคะ ไหมที่ใช้จะเป็นไหมพรมอีเกิลนะคะ สีที่สวยแล้วก็ดูสมจริงก็จะมีตัวนี้แหละสีครีมนะคะ หรือไม่ก็ให้ใช้สีขาวเป็นไหมอีเกิลนะคะ โลโก้แบบนี้ ส่วนเคสจะใช้สีอะไรก็ได้ ก็ลองใช้สีน้ำตาลแล้วมันเหมือนกับว่ามันมืดๆน่ะ เป็นแบบนี้มันก็เลยแบบว่า คือมันต่างกัน ความน่ารักมันต่างกันนะคะ หรือถ้าใครชอบแบบไหนก็จัดได้ตามนั้นเพียงแค่แนะนำเฉยๆเนาะ เข็มขนาดใช้ 2.0 นะคะ ก็จะมีสีแดงเป็นตัว ทำปากนะคะทำลิ้น น้องพุดเดิ้ล แล้วก็มีปืนกาว แล้วก็มีตัวนี้เป็นมุกครึ่งซีก อันนี้ก็จะใช้ขนาดใหญ่เลย ขนาดก็จะประมาณเนี้ย ก็คือ1 เซน หรือเวลาที่เขาเขียนขายเขาก็จะบอกว่า10 มิลนะคะ10 มิลเนาะ จะใช้เม็ดใหญ่เนี่ยมันซื้อมาแบบชุดอย่างเงี้ยมันก็จะดีอย่างหนึ่งคือว่ามันสามารถเลือกใช้ได้ตามที่เราต้องการ แต่ว่ามันมีขนาดใหญ่กว่านี้ไหมอ่ะมันก็มี ก็คือทั้งลูกตาทั้งจมูกอ่ะก็จะใช้ กูจะใช้ไซส์เดียวกันเลย หรือมันจะมีอย่างหนึ่งจมูกนะคะมันเป็นเหมือนเขาเรียกจมูกม่อนนะคะที่มันเป็นรูปสามเหลี่ยมอันนั้นก็ใช้ได้นะคะ จมูกม่อนหรือว่าจมูกโดราเอมอนแบบนั้นนะใช้ได้นะคะจมูก ใช้ติดเป็นจมูกน้องหมานะคะ เดี๋ยวเรามาถัก ตัวฐานล่างก่อนนะคะฐานล่าง พันนิ้วนะคะ ถัก โซ่1 2 3ถัก F นะคะ ในห่วง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18พอได้18นะคะเราจะดึงก่อน แล้วก็ถัก F อีก2หลัก19 20แล้วปักลงตรง F แรกตรงนี้นะคะ F แรก เก็บไหมด้วย แล้วก็ควัก C ผ่านเพื่อจบนะคะ ถักโซ่ขึ้น1 2 3วันนี้ใช้แสงธรรมชาตินะคะไม่ได้ใช้แสงไฟนีออน แล้วก็จะถัก F นะคะตรงนี้ เราจะถัก F 2หลักนะคะลงจุดเดียวกัน หลักถัดมานะคะ ถัก F 2หลักนะคะ ลงจุดเดียวกันก็คือเราจะลงซ้ำ ถ้าไม่ซ้ำมันจะห่อขึ้น เพราะเราต้องการให้มันเป็นวงกลมในลักษณะที่ แผ่ออกนะคะ โอเค อันนี้เราก็เอาออกไปเราทับมาพอละ เราก็จะถักแบบนี้นะคะ ไปให้รอบเลย นะคะ ลงซ้ำลงซ้ำ2หลักให้รอบเลยนะคะ รอบแล้ว ครบแล้ว ตรงนี้เรามาจิ้มซ้ำอีก1หลักนะคะ ตรงโซ่ที่เราขึ้นอันแรก เพื่อป้องกันการดึงแบบ การเรียกอะไรนะ รอยต่อมันจะไม่ค่อยสวยเงี้ย อันนี้ก็ถ้าเกิด เราถักตรงนี้มามันรอยต่อมัน จะดีกว่านะคะ เสร็จแล้วมาปักที่ F ควักผ่านนะคะ จบโซ่1อันนี้คือจบงาน วงตัวเนี้ย มันจะเล็กหรือว่ามันจะใหญ่ มันอยู่ที่น้ำหนักมือด้วยนะ อย่างของครูเนี้ย อันนี้ครูจะ มันจะใหญ่กว่านิดนึง เพราะว่าดึงค่อนข้างที่จะหลวม แล้วก็เก็บนะคะ เก็บไหม ต่อไปเราจะมาถักส่วนต่างๆนะคะ เราจะถักตรงนี้ก่อน ตรงแก้มนะคะ แก้ม เนี่ยเราจะถัก2ชิ้นนะคะ2ชิ้นแล้วเราเอากาวมาติด ถักโซ่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7แล้วเราถัก F นะคะ ถัก F ปักลงตรงโซ่หลักที่1แล้วก็ดึงยาวไปให้พอดีกับโซ่เลย ถัก F นะคะ ลงจุดเดียวกัน เราจะถัก F ทั้งหมด 7 หลัก ดึงยาวๆไปเลย ไม่ต้องถักแบบ เนียบๆอ่ะ เราคือแบบ นึกถึงว่าขนของน้องพุดเดิ้ลนะคะ เขาจะแบบ หยิกหยิกอะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าถักเรียบๆนะคะ ถักย่นย่นยุ่ยๆไปเลยก็ได้ เราไม่ต้องการความละเอียดของงานเลยตรงนี้ อันนี้ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย 2 4 6 7 7 แล้วนะคะ ถอดเข็มมาปักลงตรงนี้นะ เหมือนเราถักเม็ดข้าวโพดอะค่ะ เหมือนกันเลย แล้วเราก็รวบห่วง ถักโซ่ 1 2 3 4 5 พอได้แบบนี้เราก็ นี่เลย ปักตรงนี้นะคะ จากข้างหลังทะลุมาข้างหน้าแล้วเราก็ควักไหมผ่าน แล้วก็ถักโซ่1ครั้ง อันนี้ก็คือจบ มันถักเป็นชิ้นเดียวกันได้ไหม ถักได้นะคะ แต่ว่า พยายามที่จะถักให้สองฝั่งเนี่ย มันเท่ากัน มันไม่เท่า ก็เลยใช้วิธีถัก ทีละชิ้นแล้วก็มาติดกาวเอา อย่างเงี้ยมัน งานมันดีกว่า อันนี้เราก็เก็บนะ แบบนี้นะคะ ก็ติดนิดนึง แล้วก็รอกาวแห้ง แล้วเราก็มาถักชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปจะเป็นตรงนี้นะคะ ถักโซ่ 1 2 3 4 5 6 6เหมือนกันนะคะ แล้ว อันนี้โซ่7ผิดโซ่7นะ แล้วก็ถัก F อันนี้เราจะถัก F แค่5หลัก ตรงที่เป็นแก้มเขาเนี่ย เราจะถัก7แต่ตรงหน้าผากเนี่ย เราจะถักแค่5 เพราะว่าถ้าใหญ่ไปมันเต็ม อย่าลืมนะ ไม่ต้องถักสวยมาก ไม่ต้องถักเรียบมากนะคะ เพราะว่า เราไม่ต้องการให้เส้นไหมมันเรียบ ให้มันย่นย่นเข้าไว้ มันจะได้ดูแล้วมันเหมือนจริง 5แล้วนะ แล้วก็รวบ5อย่าง1 2 3 4 5ทำเหมือนเดิมนะคะโซ่5แล้วก็ อันนี้ก็ถัก2ชิ้นเหมือนกัน แล้วก็มาติดกาวนะคะถัก2ชิ้นแล้วก็มาติดกาวเหมือนกันเลย กับตัวแก้มตรงนี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวต่อไป ข้ามเลยนะเพราะว่าเนี้ยติดกาวเราก็จะใช้การติดกาวแค่นี้เองเหมือนกัน ต่อไปเราจะถักข้างบนนะคะ ข้างบนเนี้ย ถักโซ่นะคะ1 2 3 4 5 6 7ถัก F นะคะปักลงที่โซ่แรก ถัก F 7หลักนะคะก็คือดึงให้มันไปคือความยาวให้เท่ากับโซ่ อันนี้ก็เหมือนกันถัก F 7หลัก แล้วเราก็ดึงแบบไม่ต้อง เนี้ยบ ให้เส้นไหมมันฟูฟูหยิกหยิกเข้าไว้นะคะมันจะได้เหมือนจริงเนาะ อันนี้ถักแบบไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรเยอะเลย ถักแบบไม่ต้องเครียดนะคะถักแบบชิวๆ6แล้วก็7นะ7หลักแล้วก็มารวบเป็นเม็ดข้าวโพดนะคะ รวบ ถัก ตรงนี้เป็นโซ่1นะคะ2 3 4 5 6อันนี้เราจะใช้แค่โซ่6นะคะแต่อันแรกเราจะใช้7เราจะปัก ถัก F ไปตรงนี้เลยนี่ ถัก7หลักเหมือนกัน ถัก F นะคะ7หลัก7หลักลงจุดเดียวกัน3 4 5 6 7แล้วเราก็รวบ ถักโซ่1 2 3 4 5 6เราจะถักไปทั้งหมด7ดอกนะคะไม่ใช่6ดอกขอโทษค่ะ6ดอกนะ1 2 3 4 5 6 6ดอกนะคะ 2 4 6อันนี้เราก็โซ่1นะคะ แล้วเราก็ตัดออกเลย ตอนนี้เราก็มาเก็บไหม เก็บแบบนี้เลยค่ะ นี่ แล้วก็ไว้ข้างใน อันนี้ก็เหมือนกันเก็บไว้ข้างใน เพราะเดี๋ยวเราก็ติดกาว เพราะด้านนี้เราจะเป็นด้านที่เราคว่ำลง เรียบร้อยนะ เราก็จะมาทำให้มันเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาติดนะคะ เราจะติด ส่วนนี้ก่อนก็คือตัวนี้นะคะ ที่เราถักด้วย F7 นะคะ F7 หลัก คือชิ้นมันจะใหญ่กว่า ที่บนหน้าผากตรงนี้ เราจะติดจมูกก่อน เวลาติดเรา ติดค่อนไปข้างบนอย่างนี้ มันจะเหมือนกว่า ค่อนขึ้นข้างบน ตายแล้วกาวเยอะเลย จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนลิ้นของเขานะคะ เดี๋ยวถ้ากาวมันไม่พอเดี๋ยวเราค่อยเขาเรียกว่าไปตกแต่งทีหลัง นี่นะ แล้วเราจะติดลูกตาก่อนนะคะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ติดก่อนเนี่ย มันจะติดยาก เพราะพื้นที่มันจะแคบ ลูกตาก็จะอยู่ นะ อันนี้เดี๋ยว มีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมั่นคง แล้วก็มา ติด ลูกตานะคะ ก็จะอยู่แนวๆนี้แหละ นี่นะ เสร็จแล้วเราจะติด นี่ เราลองโค้งดูก่อน อันนี้มันจะเลยชิ้นงานไปบ้างก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ เลยตัวฐานข้างล่างเนี่ยมันไม่เป็นอะไร มันเกินได้ เดี๋ยวเราติด จุดแรกก่อน เราจะได้ โฟกัสมันถูกว่ามันจะไปถึงไหนนะ เดี๋ยวเราติดอันแรกก่อน แล้วเราค่อยติด เนี่ยนะคะ ให้มันย่นย่นยุ่ยุ่ มันจะเหมือนจริง ตอนแรกครูก็ถักแบบ ละเมียดละไมนิดนึง มัน ออกมามันก็ดู มันดูไม่ใช่ เห็นไหม นะคะ เราก็จะได้รู้ระยะ ติดไปก่อนแล้วเราค่อยวางลง แล้วเราจะรู้ว่า เราจะต้องแต้มกาวไปถึงไหน คราวนี้เราก็แต้มกาวตรงจุดสุดท้ายได้เลย แต้มไว้ก่อน ปึ๊บ แล้วเราค่อยไปเก็บทีหลัง ส่วนอันนี้นะ เราก็มาไล่ติด ส่วนนี้เราลองเข้าไปดู เข้าไป ดู ยัดลงไป เราจะได้รู้ว่า เราจะต้องแตะกาวยังไง ยัดเข้าไปตรงนี้ เห็นไหม ใช่แล้ว อันนี้คือน้องพุดเดิ้ลแล้วนะคะ ตรงลิ้นนะคะ เราจะเนี่ย ปักลงไปจุ๊บ นี่นะ นี่ ใช่แล้ว ใช่น้องพุดเดิ้ลแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะเนี่ยปักซ้ำที่เดิมนั่นแหละประมาณ 4-5 รอบก็ได้ ให้มันมีความหนาขึ้นมา ความชัดเจนขึ้นมา เนี่ย แบบนี้นะ นี่ เห็นไหมเอ่ย ใช่แล้วนะ นี้เราก็ตัดออกเลย แล้วเราก็แต้มกาว เพื่อที่ ไม่ให้ตัวนี้มันหลุด ขยับพื้นที่เพื่อเห็นชัดเจน ตัวเคสนะคะ ติดประมาณนี้นะ ติดเลยจ้ะ เทกาวลงไปเลย แล้วเราก็วาง แล้วเดี๋ยวรอกาวแห้งสักพักนึงก่อนนะคะ กาวแห้งแล้วเนี่ย ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ ใครที่จะมอบของชำร่วยให้กับ เพื่อนๆนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะคะ แต่ไม่เหมาะสำหรับเขาเรียกผู้อาวุโสนะคะ ผู้อาวุโสก็ไม่ควรที่จะ ใช้ เขาเรียกว่าใช้ตัวพุดเดิ้ลเนี่ย ให้ใช้เป็นซันตาคลอสแทนก็ได้นะคะ อย่างนั้นจะดีกว่านะคะสำหรับ ถ้าเราจะมอบของให้กับผู้อาวุโสหรือว่าคนที่มีอายุมากกว่าเราเนาะ อันนี้มอบให้กับเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็จะมอบ เหมาะสำหรับเด็กมากกว่านะคะ เพื่อความเหมาะสมกับอายุเนาะ มันจะได้มีความน่ารักนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ ตัวนี้นะ พอเวลาที่เรา ใช้หมดใช่ไหมคะ ถ้าใครมีตัวนี้ก็เอามาใช้แทนได้ หรือใครจะมอบตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนๆหรือว่าเด็กๆก็ไม่น่าจะใช้ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็น่าจะดีกว่า นะคะ เสร็จแล้ว อันเนี้ย ถ้าใครมาติดกาวแล้วเกิด มันไม่มีความมั่นคงในตัวที่เราทำเนี่ย เราสามารถมาแต้มกาวเพิ่มเติมได้นะคะ เพราะว่า มันโค้งตามรูปทรงใช่ไหม แต่ตอนเราประกอบอะมันลักษณะ แบนราบเนาะ มันก็เลยจะประกอบแบบ ยังไม่ได้ติดอะเราก็ยังไม่รู้ว่าตรงไหนมันจะเปิดออก เพราะฉะนั้นเราก็มาไล่ติดตรงนี้ก่อน อันนี้ลองดูนะคะ น้องพุดเดิ้ลก็เรียบร้อยแล้ว